ซื้อนะ แล้วบางนั้นก็ไปสู้เอาเมียเขาอีกแล้วทึกพาพาไอ้บักถล่มมาผ่าหัวเลย
อารมณ์ดีเว่าชูว่าเถิดพังเหลืองนั่นเหลืองนี่
มื้อนี้เนาะ
ไม่เห็น ว่าฮ่า มะม่วงก็จนคุยเบิดเอ้าบาดนี้สิป้อนเมียบ่นะ โอ้ เสียงกินจุ๊บ อือน้ำลายน้ำข่อย
คนหักกันเลย
หาคนแพงกันเนาะ อย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ยคนหักแพงกัน หาเบิ่งภาพบรรยากาศแบบนี้ยากได้พี่น้องเอ้ยประเทศ สบาย
อายเลยบ่
ไอ้ยัง
บ่ได้อะบ่ได้อายแล้วปิดไว้อยู่
นั่นแล้วมันกำลังฟด
ทิวมันขึ้นแล้วนะ
หากำลังทึบ
ขึ้นแล้ว
เป็นเมื่อวานเพราะอยากเป็นเมื่อวานก็ตายตายกินเมื่อวานก็ตายเลย
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเนาะ
เออ
พี่น้องเบิดสุภูสุคนเบิดสุบองสุบอนพี่น้องเนาะ ก็คือเดี๋ยวนี้นะ
ยานนั้นคอยหายาที่เมื่อวานเขามีเป็นเมื่อวานเขาหาต้ม
อัน ทางด้านเอื้อใบนั้นเราบ่ได้กินยาเมื่อเช้านี้นะ
ไปลองแก้วก็หากินสิไปที่น้ำสุกแล้วมาพี่เด้อเป่าน่ะ
เนาะ แล้วก็เลยจมแน่น้อยหนึงพี่น้องเนาะจมให้ผัวแล้วแหละจมไปจุ่มสี่จุ่มห้าก็เราได้จมแล้วเราก็จมบ่อยากยาเนาะ
ยานข้างปากข้างตั้งลูกเลย
อ่าที่แท้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ้ย กูไม่ได้อยากแสดงโตที่ตื้อ
เว้าหลายพี่น้องล้อหลายอย่างเนาะอดเอาอดทนเอา
พอใส่แบบยากเป็นเมืองอีกใส่แบบยากกระถาเลยพอใส่
คัน บ่อดเอาก็บ่จักความเฮ็ดพี่น้องเนาะ
เป่าก้นกระดูกขังชุดบ่ เอาบาด อาเธอร์เป่าก้นบาดนี้
แล้วมึงมีคันแป้งให้กูอยู่บ้าเลยมึงก็บอกกูมาแหละ เออกูติเสียยังทำลายกูจะเป่าให้มึง
อืม เว้าอัน
เออ
กับผัวนะว่าเว้าแต่แท้ได้พี่น้องทอแต่ว่าไอ้เทิดนะ
เธอเป่าหางน้องเป่าอย่างไรขัน
แล้วเป็นงอคือว่าใส่วะ
อย่างนัวอย่างแซ่บบ่
นี่ล่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบาลิอัดหัว
จะมามาเห็นว่าเห็นว่าในในคลิปนะ เพราะว่ากินไปงัว
เบาลิอัดหัว
หัวโหลนกินไปงัวนี่ให้ป้อมหล่น ให้เป็นแม่สี
บ่
เออ
มันคือเป็นขาว
ก็งอกก็เอากัน มึงเขาแล้วก็ใต้ตีไปดึงเขาไปที่ประชามึงก็นุ่งขาว
อัดหัวไว้
อาจจะปลอมแปลงนุ่งขาว
เนาะ
รอเบิ่งน้ำกินยาเบาลิอยู่บ่
ว่ามึงนั่นแหละ
ให้ผัวแล้วอ้อยกิน
ก็อย่าพูดดักใส่กับสบงตลอด
ทางเฮาถ้า
จะใส่ตลอด
อ้อยบ่เป็นนั่นแหละทางเฮาก็ได้
ลองเบิ่งอย่าพูดแผ่ไปจะต้อง
ต้องให้ผัวแล้วอ้อยกินพี่น้องเนาะ
ลองเบิ่งดูกัน
ว่ากินยาก็กินมื้อละสองครั้ง เช้ากับแลง
แต่ว่าก็จะบอกโป๊ก
เนาะ
จักเบิดพี่น้องจักเบิ
กินเช้ากับแลง
ยอดพี่น้องเอ้ยทางนางใบ
เป็นเฮ็ดส้มไว้แล้วบ่เนี่ย
หยัง
เห็นแล้วละบ่ส่งงัวนะสบาย
ลองไป
แซ่บหรือบ่กินแล้วบ่
ย่าง
ยังไม่ทันกิน
เด้เราหนึ่งเข่าแล้วพี่น้อง ไปหนึ่งเข่าไอ้เข้าไป
สบายบ่
เอ้ยใบบ่
แม่น แล้วดูไหน
บอกไอ้เถิดหนึ่ง
อืม
อย่าไปย่อง ย่องเฮามันย่องมาเป็นเฮาไอ้เถิดเป็นคนหนึ่งเป็นเฮา
ไอ้เธอบ่หนึ่ง เอ้ยเอ้ยใบคนงามเลยหนึ่ง
เบื่อนี่ไป พอไปได้เป็นคนหนึ่งเขา
เจ้าบ่ เจ้าบ่ลงกลบ่
อืม
โอ้ยผมจากเบิด
บ่ยอมลงกลบาโอลิเดี๋ยวนี้ฮะ
จัดแน่ไหมนะ
สุดยอดอลี สาวใบ ผู้จักเบิดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฮะ กินสมองม่วงก็แซ่บ ญาตินะเธอกินอีกได้สมองม่วงก็ดี คันกินผู้เดียวก็บ่อยากกินอีกบ่แซ่บ กินกับประเทศน่ะแซ่บ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ญาติญาติประเทศน่ะแซ่บขนาด ขันประเทศที่กินแล้วก็ยังญาติน้ำมือวะ
ใส่บริญาตหมูย่ำแควหมูเอง
งาน
ก็มีแต่แควคอยมืดอะไรนี่นะแต่มีแควไผแต่ใส่ในคอยนี่
แซ่บ เอ อ
บ่มีแควหัวผู้ใดอีกมีแต่แควคอยเบิด
เอาได้กินไปไว้จังหน่อยบ่เทิดกินเบิดอ่ะ
และแควแควแควพันแควก็อยู่เทิงนี่ยังมาทันได้ป่ง
บ่เทิดเราสิกินเบิดได้ไดฮะ
คันคันพันแควนี่ป่งนี่เขาเอิ้นว่าซาวปีนะพันแควป่ง นี่พันแควก็ยังมาทันได้ป่งเลยนะ พันแควก็อยู่เทิงมองสุดนะ อืม
อืม เสียงปลาปลาบยำมะม่วง ตุบตับตุบตับ
แซ่บบ่
แซ่บคักคอยเบิ่งนี่ สุดยอด ก็ว่าได้
อุ้ย
รุ่นคุยผู้ใดแจวพริกอะมันธรรมดา น้ำลายแตกน้ำบาดนี่พี่น้อง เสียงลำหลอมรวบ <laughs> อุ้ย น้ำลายแตกไม่สบายนะ เป็นอย่างน้ำพอดอกอันนี้ค่ะ
อืม แซ่บบ่
<laughs> แมงวันกิน <laughs> อืม
โอ้ยติดกูเลย
<laughs> เป็นนกงวงแต่สงบดีอยู่นั่นเนาะ คุดมันแล้วได้เธอได้มืออื่นเพิ่นสิเอาน้ำมาส่งนะ
อืม
แล้วอยู่แล้วเนาะแปลงที่เหลือแต่แปลงเนาะ
อืมยังไม่เจ็บท้องพอแล้ว พอแล้วลาบแล้วฮะ
มีแต่แปลงให้มันชื่อแล้วก็ให้มันเพียงกับเป็นตัวนั้นกับพ่อบัดนี้บ่เถิดเอามาเรื่องขุดของน้ำนะพ่อแล้วมันเลิกพ่อแล้วข่อยเบิ่งนี่ คนลงไปก็ขึ้นบ่ได้ เพื่อเอิกเลยกอมันนี่ มันมัน สองขั้นสองท่อนะมันถ่วมเลยนะ ขั้นว่าสามนี่ขั้นว่าสามบางทีสิพอดีขั้นสาม บ่เท่าสอง ต่ออันละสองนะประตู
เจ้ากินมะม่วงลงหอดพุงแล้วยังยังเอาออกได้บ่คอยออกได้เลยนะค่อยคายออกนะ
มันเป็นสี่นะเฮ็ดสองแถวแล้ววะ เอาเลย ก็คือเก่งแท้นี่
ลงกลืนลงหอดหอดท้องแล้วยังคายออกได้เลยมาคอก็ยังคายออกได้เลย
ซ้ำงัวกินมาบกบัดนี้
เว้ย
เนาะ กินหลอดแล้วเอาในมันออกก็ได้ พี่ลึกก็ดีอันนี้ฮะ ญาติฮอดบาเทิดเบิดหน่วยบัดนี้ สิแบ่งบาเทิดน้ำบ่ เอออาสิปั่นพี่น้องปั่นครึ่ง เบิ่งแน่สิเอาพูดได้ป่ะ อืมจักแบ่งเด้อ ให้ผัวนะเพื่องหลายผู้ให้เรียกนักนะ
อืม
สุดยอดเนาะ
ตัว
เก่ง
ตัวจะเข้าบ่
ให้ผัวได้กินหลายแล้ว นะจ๊ะ
ใช้น้ำแข็งเบิดแล้วบ่อยเถอะ
เด้ง
ในกระติก
ตั้งลงมากินน้ำ
ให้เพิ่นกินชมกินแชวอิ่มน้ำทำล้านก่อนจะไปเบิ่งของน้ำมานี่ น้ำบ่ได้ออกที่มื้อนี้ คือบ่เห็นน้ำออกมื้อนี้ ฝนยาตกมันก็ยาออกแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำก็ดี ป้าโตเสียงจังตุบจับตุบจับเสียงหลังตุบจับตุบจับเพิ่นกินชมมะม่วง
ฟันหมูสวมห้ำ
หยอกกัน
คันอยู่สองคนนี่คือสิแน่นี่เนาะ เพิ่นว่าหยอกกันเนาะ หนึ่งเข่าก็เขาเดียวอาย ปิดปิดไว้ยังอายอยู่
โอ้มไฟแห้ง ไฟแห้งนะ
คันปิดไว้ยังอายอยู่ว่ะ
ไอ้วุ่นวุ่นบ่
แม่น สุดยอด เรากินเรากินแบบว่าเราอ้างกินอ้างบ่เทิดได้
ว่าเราเคยอ่าง
ให้ให้บ่เทิด คันได้กินน้ำกันยังน้ำลายแตกน้ำบ่เทิดวะ กินคุยคำใหญ่ๆยำบัดจั่วจั่วรถโอ้ย บ่เทิดอดบ่ได้ เป็นญาติเลย
อย่าง อย่าง อย่าง
อืม
บ่ พี่กูมันกินส้มบ่เป็น
เอ้า
ใส่ปากมันแล้ว
บ่เธอแพงเมียญาติเมียได้กินน้อย ยอมเสียชะลาให้งี้นี่ ถึงว่าอื่นไล่อื่นน้ำลายห่างน้ำลายอะไรเวลาเรากินหายแต่ว่ายอมสลายเมียได้ สุดยอดอะไรนี่ฮะ อืมเจ้า คนตาฮิปจนตา ตีขึ้นกินมะม่วง
อืม
แม่น จักสิมันสมจักสิมันหวานเพิ่นกิน
อืม
อืมแซ่บขนาด หา เบิ่งยากเลยพี่น้องเอ้ย
ครับ
ภาพแบบนี้
ครับอบอุ่นบ่
เพราะอะไร
แม่นความอบอุ่นความ ผูกพัน ถึงว่า บางเทื่อกันมีอยู่บ่เราอารมณ์เสียเราไป หมองอื่นมาอะไรแต่ว่าเราเห็นนั่นผู้ที่ เคยเว้าเคยหยังให้เล่านะทางสบายเพิ่นก็บัดเราอยู่กับผัวเราก็เป็นนี่เลยพี่น้องเอ้ย คันว่าเรามองข้างนอกนี่เราบ่เห็นผู้ที่เคยเว้าดูถูกเว้าใส่ให้เรานี่เราสิบ่เป็นหยัง เรากะที่แลเออนอหอมุกเว้ามุนัวหัวม่วน กับทางอาเทิดกะ แต่บางม่วงนี่ยังน้อยหนึ่งเขายังแบ่งกันพี่น้องบิครึ่ง แก้วถ้วยเดียวก็กินน้ำกัน ความหักความแพงเรานะ สมพ่อ เราจึงขาดอาเทิดบ่ได้ อาเทิดกับแพงเรา
คนอยู่นำกันเนาะฮักแพงกัน
แมน อาเทิดเราหูจักว่านิสัยเมียเราเป็นแบบใดเราหูจักเบิดอาเทิด ที่ว่าเราจะเย็นจะเย็นแห้งอาเทิด หาผู้ชายแบบนี้ยากเนาะ
อืม
ใจเย็นได้ดีได้
หาผู้สาวแบบเอ้ยใบนี่ก็ยาก
แม่นหาทั้งผู้ชายแบบไอ้ใบนี่ก็ยากอีก ที่ว่าที่จะหักอาเทิดแบบนี้ขาดอาเทิดนี่บ่ได้บ่พอเช้าที่อยากไปน้ำรถ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ขาดบ่ได้อีหลีหักแฮง
แมน
จะหน่อยหอมแก้มกันได้นี่
บทโอ้ยมันแน่นอนอยู่แล้วนั่นน่ะ
จะหน่อยจะเพิ่นหอมแก้มกันนะเบิ่งเบิ่งอัตตาไว้จ้าอัตตาไว้
อุ้ย อัตห่างนะข่อย
เบื่อ
เย
ข่อยอัตห่างนะข่อยเอ้ย
้
ก็อัตทีก็บ่เห็นนะอัตห่างเยอะข่อย ว่า แน่มันแล้วว่าโอ้ ผมเมียหักแพงกันมันกันนั่นนี่แล้วว่ากินยังกระแซบแล้ว
คอยบ่ขาย
มีว่าตัวเล็กกะ
มี
อยู่ไทยน่ะ
แต่อันอันควันควันฟ้าผ่านั้น ปลายมันหักนะฟ้าผ่าแล้วก็ได้เก็บอันนึง
อื
มีคือกัน
ม
อยู่บ้านเขาแรกเคยเสื่องไว้
จะเสื่องไว้อยู่บ้านเจ้าผุนเนาะ
อืมก็พังไว้ในดิน
ขังไว้ในดินพี่น้องเลย สุดยอดอะไรจ้ะ
แต่กระดูกกระดูกที่ผ้าผ่าน่ะผ้าผ่าอย่างไรสุกอยเอาไว้กระดูกมันตีผ้าผ่า อันมูแม่ยาคอยตะกี้นะ กระดูกคอยกาไว้
เราจักเบอร์ใด
และกระดูกควายเขาเอาให้สวยสวยกาไว้ ตัวกินไม่ได้ไปแกงถิ่ม
อืม กระดูกกล้วยผ้าผ้าก็เอาไว้เจ้าน่ะ
เอาไว้
กระดูกหมูผ้าผ้าก็เอาไว้
เอาไว้
หมูกินแน่
แม่ยาคอยเราบ่กินเรายันผ้าผ่าเรา
อืมหมูกินในแกงทิพย์
หมูกินแล้วแกงทิมคอยนะคอยเอาไว้
เราจักควมพี่น้องเราไว้เป็นระเบียบ สลัดนี่สบายนี่
ไว้หยัง
อ้าว กระดูกอันนั้นแหละสิออกในแควกูนี่จังไรนี่กูกัดผู้ใดหัวก็ตายเลย เออ
เราเอาไว้เห็นแล้วว่าเถิดแล้วก็
ว่ากระดูกไปสร้างอะไรผ้าผ่านะว่าไพ่แล้วเป็นคนผ่าเทวดาแล้วเป็นคนผ่านะ
แล้วก็เอาไว้เห็นแล้ว
ฮะ กระพาอยู่ในมืออยู่ในปากกูนี่
เราบ่ถิ่มไปชาชายนะบ่เถิดเราก็เอาไว้แต่ย่าน มันไป บ่อนผู้อื่นแหละเพิ่นสิเว้า
เห็นบ่ใส่ไพ่ไกลหน้าสุกอยนั่นสุกอยอยู่คนละข้าง นาเทียงนาไม่ใหญ่อยู่ทางนี้สายไฟอยู่ทางกลาง
อืม
และผ้าผ่า คืนนะนะผ้าผ่านั้นไพ่ พ่อปู่สุกอยนะทานบุญมานั่น สะสายในตารางมันเห็นเต้นว่ะไม่ยานอนบ้าน
สะชายในตาราง
เออแล้วกายย่างแน่
บ่เถิดบ่จักเขาเว้าได้แต่พัง
หมูตายกองกอง ซ้ำสิกินตอนเช้า
<laughs> หมูตายกองกอง
เฮ้ย
ผ้าผ้าสายไฟน่ะสายไฟขาดลงมาถือของหมูบ่
บ่แม่นมันพาหมูก่อนจะถึก อันนั้นก่อนไฟ วิทย์นะมันพาทานเฮืองบานกับเราเซอีกไปสู่เมียจะคนบ้านได้ไปสู่เมียเอาเมียเขา
อืม เออ
และบางนั่นก็ตายอยู่เมืองเมืองไทยเขาเจาะเขามองบางนั่นก็ได้
อืม
บักสโลมนะหรือบักยังไง ซื้อนะ แล้วบักนั่นก็ไปสู้เอาเมียเขาอีกแล้วทึกพาพาไอ้บักสโลมมาพาหัวเลย
อารมณ์ดีเว้าชูว่าเถิดพังเหลืองนั่นเหลืองนี่
มื้อนี้เนาะ
ไม่เห็น ว่าฮ่า มะม่วงก็จนคุยเบิดเอ้าบาดนี้สิป้อนเมียบ่น่ะ โอ้ เสียงกินจุ๊บๆอือน้ำลายน้ำข่อย
คนหักกันเลย
หาคนแพงกันเนาะ อย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ยคนหักแพงกัน หาเบิ่งภาพบรรยากาศแบบนี้ยากได้พี่น้องเอ้ยบ่เถิด เอาใบ
อายเลยบ่
ไอ้ยัง
บ่ได้อะบ่ได้อายแล้วปิดไว้อยู่
นั่นแล้วมันกำลังฟด
ผิวมันขึ้นแล้วนะ
หากำลังทึบ
ขึ้นแล้วเอ้ย
เห็นคนบ้านกระเบาเออแม่นบ้านดงพุงไหนยังแหละ เขาเจาะยังแหละวะไอ้ตาว่าจุนเขาลาบแล้วลาบแล้ว แล้วก็ตายเลยเด้ จะไปแล้ว
เขาเจาะหยังคือว่าจุลาบ
เจาะท้องเจาะไส้เลย
อืม
ไปหงหมอน่ะ
ผ่าตัด
อยากเราเป็นพี่ช่าง
มันก็หลาบแล้วเนี่ยนะ
คนผ่าตัดเนาะ
แม่นจ้อทองจ้อไฉ
คุณพาตัดและกินคนร้ายแล้ววะ
บ่แม่นบ่เพิ่นเพิ่นพาเอาพยาธิเอาอันตัวติ๊กๆออก
กินคนยังไง
ขายมาทอง
เป็นยังกฎหมายคาไม่ท้องเจ้าของ
บ่ผิดกฎหมายบ่
บอกบ้านสุโขยบ่เคยบ้านสิเจ้าเคยเอาแล้วแหละ
เออ ใครอยู่สาบ่ผิดกฎหมายขากับบ่ย่านดอกเนี่ยนะ
พอได้กินดิบก็ฆ่าทิ่มเลยไม่คอไม่ท้องนะ
เราจักคนขาดไม่ทองบ่ผิดกฎหมาย
ไม่ท้องอะไรที่ทำลายท้องเขานะใส่เขานะ
เราบ่ย้านเขาจับบ่
เห็นบอกเขาบอกใส่เธอนะก็ว่าพญาตินะมันมีพญาติท้องแปรแล้วก็พญาติกลมนะมันมีโตอยากแข้งสักกินข้าวแล้วมีสองโตในย่างเลยสองโตนะเขาว่า โตกลมนะมีสองโตแต่ละโตคน สองโตสองโตหมด เข้าใจบ่เขาว่าแบบนั้น ว่าคอยเป็นหมอเดาซื่อๆว่าไม่ได้เป็นหมอดูหรอกซองบ่เห็น เออ จนมาเคิดยานดีแต่แต่หันนะแต่เขาว่านะนะบ่กล้าซื้อมาดีเลย อืม เงินไว้โพดปล่อยไปเชื่องไว้อยู่ในฮีคือนี่ แต่ยายสุกตอนเขาอยู่หินอ้อยก็ว่าว่าเขาเป็นไซซื้อ ว่าวแนวบ่ว่าว เขาไปนี่จังยายสุกอีกแล้วสิเลือดร้อนจังนั้น ว่าเขาจับได้เขาจับได้ผู้ใดเลย
บ่าวจอยถูกทีมงานชวนกินลาบที่
ว่าส่งให้บักเทิดเออเออเทิด
งัวเอิ้นหลายเถื่อบ่าวจอย
ส่งให้บักเทิดเออเขาว่า
อ้าสิไป
ของคักๆอืม
สิไปหอมแก้มผัวแล้วบัดนี้ฮะ
หาว่า
อ้าว ตอนนั้นน่ะ
สิไปหอมสิไปหอมแก้มมาเถิดบ่น่ะ
เจ้าไม่ได้อยู่นะฮะคอยอยู่กับยายสุกสองคน อืมตอนมึงไปเลี้ยงงัวนะ แกเสือไปในดงนะช่าง ดีกับบักแมนอือ อืม <laughs>
เนี่ยมึงสิเว้าอย่างไง
กูอยากว่าว
ฮะ
แกยายสุกนะเรามาว่าวกูน่ะ
โอ้
สิหอมแก้มมาเถิดบัดนี้ฮะ
มึงดู ส่งไปเปลี่ยนนะแม่มันเปียกนะ
บ่
อาเถิดบอกให้เมียไปเปลี่ยนถุงน้อย
มึงรู้มันเปียกนะ
มันเปียกพี่น้องเนาะส่งเปียกแล้วอาบน้ำข้าส่งแล้วฮ้อนเด้อ
แม่นมันหอน
ไป ยกยก ไอ้พี่บ้าไอ้สิบบาทเนี่ย
เอ้าก็ตีทองเจ้าของพิษภัยอีกว่าตีของทองเจ้าของก็ว่าสิเป็นบ้า
ก็จะมายืนยังแย่นั่นเองกวะ
ตีให้มึงเบิ่งหี
โอ้
อย่าเราไม่เคยเบิ่งหี
ไม่ใช่อยากเบิ่งบ่
โรงงานผลิตยังไงนี่นะเออสามสัน
สองคนนั้นไปใช้ก็มา
วืย
เมื่อเลย
อยากกินขนมเด้ ขอได้เงินเลย
โอ้ย กูไปเสียไม้ใช่เด้
เจ็บสันขาเด้จะเตะปากเด้
จงสู้กัน
มามามานี่นี่นี่โอ้ยเอายาสูบก็อยู่นี่
แล้วก็เบิดแล้ว
อ้าวจะสูบคอยเขาส่งมาที่เมืองไทยกับเมืองลาวมีเรื่องบ่ เท่านั้นโลดคอยเอาหานค้าตัวใดเขาก็เอาให้กันบ่เขาก็ลิ้นหาตายยัง อืม บ่อยากซื้อ มาไฟอะ
ถึงหัวนี่
บ่ ไฟมันใช้ไม่ได้หัวลอย
อันนี้ ไอ้จ้า
ป้าโต พี่พี่มานั่งสูบพี่พี่สบายอย่าไปสูบใกล้ไว้ที่นอนเดี๋ยวมันจะไหม่ บ่นอนบ่ได้ไหม่ใด มันขาดเป็นหูกระป๋องนะ มันถือไฟฮะ
เออ
มานั่งพี่นั่งสูบทางตีนประเทศนี่
ไปไหม นั่งลงนะ
<laughs>
คนตาทำดู
เออ
ไปนะ
เป็นบ้า
วาน
ไปละ
ห่วยห่วยอาใกล้
เออใกล้บ่อยู่พุ่นเนาะ เชฟปนเนาะ
บู เมนที่
ไอ้เติ้ลยิงอ่ะ
แต่หูเราห่วยอาใกล้
เดี๋ยวถามนะเราสิโมโหน
หวยอาไก่
มาผัดทับ
ไปบ่ชวนคอมเมนต์ไปนะ
วายคือจันออดคือเมียนยิน ไอ้นี่กับจอนออตโตคนเดียวกัน เราไปเบาเดาผิดหรือคือบ่จัก
นี่แหละพี่น้องเนาะ
เราเป็นหมอเดาสิคือดู
แล้วก็ได้ อยู่กับ
นอนเรียกกันนะซอยบัดนี้เนาะ
ผัวแล้วก็เว้าบ่ลำมาลอยอยู่หั่นแหละพี่น้องเนาะ เทื่อฮู้จักทีบฮู้จัก
เสือเปียกนอนเลยเสือนะ
เทื่อบ่จักแล้วก็บ่จัก
คักปัญญาบ่ประเทศบัดนี้
พี่น้องเอ้ยอดทนไปนำกันทำอดทน จนกว่าเราสิดี พี่น้องเนาะก็ต้องมีเมตตา
อืม
เอฟ ซี หลายๆท่านก็
เปียกเบิด น้องเอ้ย
บางท่านเพิ่นก็ออกไปนำแน่แล้วพี่น้อง
จังไดประเทศบัดนี้ ปวดเข่าเจ้านี่พอช่วยได้นี่
ออกไปนำแน่แล้วพี่น้องจึงได้กระทั่งคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าพี่น้องเนาะ
เออเบิ่งไง พอช่วยได้นี่พี่น้องเอ้ยเอาทำนี้ให้ประเทศก็เลยพี่น้อง
อ่าสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขสุขคนสบายดีพี่น้องแหละ
มือนายเออว่าจะไปนอนนำจันออดมือนาย